มาดูวิธี ติดตั้งบล็อก ลอยแบบร้อยท่อครับ ต้องจับระดับน้ำไว้ก่อนครับ ค่อยยิง พอได้ครับ ติดสองลูกครับ ผมจะยิงสี่ตัว เพื่อความแข็งแรงครับ ฝังปุกครับ ผมใช้ปุกเบอร์เจ็ด ติดไฟดาวไลท์ครับ แบบเรียบ ไฟดาวไลท์ชุดนี้มันจะเรียบไปตามผนัง ดูแล้วสวยงามครับ โอเค มาเชื่อมต่อสาย กล่องแยกสายครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้ผมทำเป็นสวิตช์สองทางครับ เปิดทางนี้ปิดทางนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้ไฟ หลอดซาลาเปาครับ สวิตช์สองทางครับ เปิดทางนี้ก็ได้ครับ